ถ้าลาออกเกิน หก เดือนจะส่งมาตรา สามสิบเก้า ได้ไหมนะครับ ที่ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวไปดูคำตอบกันครับคำถามถ้าเกิน หก เดือนแต่ส่ง สามสิบเก้า จะได้ไหมนะครับ ที่ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ คือมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยคุณสมบัติมันบอกชัดเจนนะครับ ว่าต้องเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบสอง เดือน นะครับ แล้วสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ภายใน หก เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเลย หก เดือนจะไม่มีสิทธิ์สมัครในมาตรา สามสิบเก้า แล้วนะครับ จะไปสมัครได้คือมาตรา สี่สิบ นะ แล้วก็ต้องไม่เป็นผู้รับผลประโยชน์ทดแทนกรณีทุพพลภาพจากกองทุนประกันสังคมด้วยนะครับ ถ้าเป็นทุพพลภาพมาตรา สามสิบเก้า ห้ามสมัครนะครับ โดยเงินสมทบของมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ก็คือเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะใช้ฐาน เงินสมทบ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันแปดร้อย บาท คือ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือนนะครับ เป็นฐานคิดนะครับในการคำนวณ ซึ่งจะได้ หก ความคุ้มครอง กรณีเจ็บป่วย กรณีคลอดบุตร กรณีทุพพลภาพ กรณีเสียชีวิต กรณีสงเคราะห์บุตร และกรณีชราภาพนะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจ แต่แค่ว่า ในส่วนเงินสมทบนะครับ มันก็จะมีผลใน บำนาญในช่วง ในช่วงสุดท้ายนะครับของการเป็นผู้ประกันตน ซึ่งถ้าช่วงสุดท้ายเนี่ยเขาเอา หกสิบ เดือนนะครับ เฉลี่ย มาคิดเนี่ย ถ้าเราส่งมาตรา สามสิบเก้า นะครับ ในช่วง ห้า ปีสุดท้ายหรือ หก ปี หกสิบ เดือนสุดท้าย มันก็ทำให้เขาเอาฐานคิดจาก สี่พันแปดร้อย บาทนะครับ มาคำนวณด้วย เพราะนั้นถ้าใครอยากได้บำนาญสูงๆ บำนาญเยอะๆ ก็ต้องระวังในช่วง บั้นปลายหน่อยนะครับ ในช่วงปลายๆ ปลายๆอายุเยอะนะครับ อายุ ห้าสิบ อย่างเงี้ยนะครับ ปลายๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังถ้าอยากโฟกัสที่ ในส่วนของบำนาญเยอะๆนะครับ หน้าที่ของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ต้องส่งเงินสมทบภายใน สิบ วันที่ สิบห้า ของทุกเดือน หากเกินกำหนดต้องเสียเงินเพิ่มในอัตราร้อยละสองต่อเดือน แจ้งการเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงให้สำนักงานประกันสังคมดังนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกรณีเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อ ต้องแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย สามสิบ วัน ตามแบบแจ้งการเปลี่ยนแปลงสถานที่ติดต่อ สปส หนึ่งขีดสามสี่ กรณีเปลี่ยนชื่อตัว ชื่อสกุล หรือแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ ต้องแจ้งทันทีพร้อมแนบสำเนาหลักฐาน กรณีประสงค์ลาออกหรือกลับเข้าทำงานนะครับ และมีสถานะเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรทันทีตามแบบแจ้งการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นะครับ หรือสปส หนึ่งขีดสองหนึ่ง นะครับ สามมาตราถ้ามาเปรียบเทียบกันนะครับ สิทธิประโยชน์ จะเห็นว่าสิทธิประโยชน์สูงสุดคือมาตรา สามสิบสาม และรองมามาตรา สามสิบเก้า และรองมามาตรา สี่สิบ ถ้า เรานะครับเคย เป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมาก่อนนะครับแล้ว อาจจะอยากจะออกมาทำฟรีแลนซ์นะครับ แนะนำเลยถ้าอยากได้สิทธิ์ความคุ้มครองประเภทประสบอันตรายเจ็บปวดสิทธิ์ความคุ้มครองหลักๆเนี่ย ให้คุณสมัครมาตราสามสิบเก้าซะนะครับอย่าปล่อยให้หมดสิทธิประโยชน์ในการสมัครมาตราสามสิบเก้านะครับ เพราะถ้าเกิดคุณกลับมาสมัครอีกครั้งมันได้แค่มาตราสี่สิบนะครับ ซึ่ง สิทธิประโยชน์จะต่างกันอย่างมากเลยเพราะนั้นให้ตรวจเช็คให้ดีว่าเราต้องการอะไรกันแน่นะครับ อ่ะก่อนจากกัน นะครับ ฝากกันหน่อยนะครับกับสิทธิสูงสุดของประกันสังคมแบบใหม่นะครับ คือร่างกฎกระทรวงกำหนดเพดานค่าจ้างผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่กำลังเปิดให้รับฟังความคิดเห็นนะครับกับร่างกฎกระทรวงตัวนี้นะ เป็นการปรับเพดานรายได้เงินสมทบนะครับใหม่ เนื่องจากอะไรนะครับเนื่องจากฐานเงินสมทบเดิมนะครับกฎกระทรวงฉบับที่เจ็ดปีสองห้าสามแปดนะครับออกตามความในพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ได้กำหนดค่าจ้างขั้นสูงที่ใช้ใน ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคมของผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามไว้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งใช้บังคับมาตั้งแต่ สามสิบ มีนาคม สองห้าสามแปด คิดดูว่าใช้บังคับมากี่สิบปีนะครับ จึงสมควรนะครับปรับปรุงให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันและเป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ เพื่อเป็นเพื่อเพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทน การขาดรายได้นะครับและเพิ่มรายได้ให้กับกองทุน รองรับรายจ่ายเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เพิ่มสูงขึ้นในแต่ละปีนะครับเพื่อเป็นการกระจายรายได้จากผู้มีรายได้มากไปสู่ผู้มีรายได้น้อยในระบบประกันสังคมนะครับและเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคมนั่นเองนะครับแน่นอนการเพิ่มเพดานนะครับ ทำให้สิทธิประโยชน์อื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ถามว่าหลายท่านคง คงกังวลนะครับโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยอาจจะกังวลในเรื่องของ อ่า เพดานนี้นะจะส่งผลกระทบต่อ คุณหรือเปล่าคือเนื่องจากเพดานมันปรับขึ้นตามรายได้นะครับคือถ้าเกิดคุณรายได้ไม่ถึงเนี่ยคุณก็ จ่ายเท่าเดิมนั่นแหละไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณรายได้เท่าเดิมรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สมมตินะรายได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คุณก็ไม่มีผลกระทบอะไรเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เพิ่ม จำนวนเงินที่สมทบเขาเพิ่มเพดานรายได้เงินสมทบนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังเหมือนเดิมเป๊ะแต่เพดานเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบนะครับที่จะถูกหักเพิ่มมากขึ้นคือคนที่มีรายได้เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะต้องส่งเงินเข้าประกันสังคมมากขึ้นนั่นเองแต่แน่นอน ผลกระทบมาพร้อมกับ ผลประโยชน์นะครับผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้นในส่วนอื่นๆนะครับที่ทวีคูณเพิ่มขึ้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันอย่างเช่นเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับจากเดิม เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สำหรับกรณีที่ถูกเลิกจ้างนะ จะเพิ่มขึ้นนะสำหรับเงินเดือน เพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนอันนี้สูงสุดเลยนะ ส่วนเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับจากเดิมสองร้อยห้าสิบวันเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยแปดสิบสามวันนะครับ กรณีทดแทนกรณีทุพพลภาพจากเดิมนะครับเจ็ดสูงสุด เจ็ดพันห้าร้อย บาทจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทเห็นไหม อะไรๆต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเงินบำนาญนะครับ จากเดิมนะที่ถ้าส่งสิบห้าปีได้ สามพัน บาทนะครับ จะเพิ่มขึ้นสูงสุดคือ สี่พันหกร้อย บาท จากเดิมนะครับถ้าตัวอย่างคุณส่งมายี่สิบห้าปี ด้วย เอ่อยี่สิบห้าปีได้ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะบำนาญตัวนี้ คุณก็จะได้เป็น แปดพันห้าสิบ บาทสูงสูงขึ้นไหมเห็นไหมต่างกันเลยนะ เงินสงเคราะห์กรณีลาคลอดนะครับจากเดิม สองหมื่นสองพันห้าร้อย ครั้งนะครับต่อครั้ง เพิ่มเป็น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย ต่อ ครั้งนะครับต่อครั้ง ก็คือเพิ่มเงินในกรณีลาคลอดนะครับได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อครั้งกรณีเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตนะครับจากเดิม สามหมื่น บาทเพิ่มเป็น สี่หมื่นหกพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม